สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะ ใครที่ผิวดำๆผิวไม่กระจ่างใส ใครที่ผิวไม่เต่งไม่ตึง ใครที่ผิวมีริ้วรอยนะคะ สูตรนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ในส่วนของคนที่ใบหน้าหมองคล้ำนะคะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เบกกิ้งโซดานะคะ ในส่วนของเบกกิ้งโซดาเขาจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะก็จะช่วยให้หน้าของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของเบกกิ้งโซดาเนาะหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะเบกกิ้งโซดานะคะ เราจะใช้เบกกิ้งโซดาอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ไปนี่เลยนะคะคือเบบี้ออยจอนสันนะคะ ใครจะใช้สีไหนก็ได้เลยนะคะ ในส่วนของเบบี้ออยจอนสันใครไม่มีเบบี้ออยจอนสันก็ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันถั่วอัลมอนด์สามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันอ่าในส่วนของเบบี้ออยจอนสันสีเขียวนะคะ ก็จะมีว่านหางจระเข้และวิตามินอ ีผสมเข้าไปด้วยนะคะ จะทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ สีเขียวก็จะพิเศษมากๆเลยนะคะเราจะใช้เบบี้ออยจอนสันอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ เข้ากันก่อนนะคะ ถ้าเขาข้นเราสามารถเติมเบบี้ออยจอนสันลงไปได้เลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ หลังช้อนของเรานี่เลยนะคะ สูตรนี้หลังช้อนได้หรือมือก็ได้เลยนะคะ เราขัดวนๆเบาๆแบบนี้นะคะ เขาจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ผิวของเราเนี่ย ขาวใสมากๆเลยนะคะทำสูตรนี้นะคะ ถ้าใครทำเป็นประจำทำเป็นบ่อยๆนะคะ ใครที่เป็นฝ้าฝ้าจะหายเลยนะคะ ทำครั้งสองครั้งมันก็ไม่หายนะคะ ในส่วนของคนที่เป็นฝ้าเนาะ ฝ้าเขาอยู่กับเรามานานก็เป็นมานานเราก็ต้องใช้เวลานะคะ ไม่ใช่วันสองวันให้หายเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นสูตร ดี ไอ วาย เราไม่มีสารเคมีไม่มีสารกัดขาวใดๆทั้งสิ้นนะคะ ที่พาทำนะคะ นี่ค่ะ ให้เราทำให้เราขัดเบาๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ พอเราไปล้างหน้าออกแล้วนะคะ หน้าของเราเนี่ยจะใสมากๆเลยนะคะ ทุกคน จะเห็นความแตกต่างเลยนะคะ นี่ค่ะพอกแบบนี้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ